ครับผม ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์นะครับ ซึ่ง ในบรรยากาศนี้ก็เป็นนักเรียนของเรามาทำการแข่งขันในระดับอนุบาลถึงช่วงชั้นที่สองนะครับขณะนี้เราก็ไปเดินเยี่ยมชม โรงเรียนต่างๆ ไปให้กำลังใจคุณครูก็พบปะกับคุณครูบ้างในบางส่วนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับกับคุณครูทุกคนนะครับ และท่านใดที่ยังไม่ได้เดินทางมา อยากจะเดินทางมาเยี่ยมชมที่โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์นะครับ ก็มาชมมาให้กำลังใจกับ ลูกศิษย์ลูกหาหรือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขตสองของเราได้นะครับ แล้วก็มาเยี่ยมชมกันได้ครับ มาเป็นกำลังใจให้กันครับ
Quan sát Việt Nam.